สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ติ๊กบ่ได้มาเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะครับ แต่จะมาเล่าเรื่องหลอน เป็นเรื่องของตำนานผีในล้านนาครับ วันนี้จะอู้ถึงผีม้าบ้องครับ ผีม้าบ้องนะครับ เป็นผีที่มีลักษณะเกิ่งคนเกิ่งม้า ตังลุ่มเป็นม้า ตังบนเป็นคนครับ ลักษณะจะคล้ายกับสัตว์ในเทพนิยายของทางฝรั่งที่ฮ้องว่าเซนทอร์นะครับ ไผยังกึ๊ดภาพบ่ออก คือผ่อฮูปนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือเซนทอร์นะครับ ตังบนเป็นคน ตังลุ่มเป็นม้าครับ อย่างเดียวกันกับผีม้าบ้องนะครับ ตามตำนานที่เปิ้นเล่าขานกันมา ก็มีลักษณะแบบนี้ครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า มีบ่าวแถวอยู่กู้หนึ่งครับ เป็นเสี่ยวเดียวกัน กู้แลงนะครับ สองคนนี้ก็จะไปแอวสาว ซึ่งบ้านสาวนี่ก็อยู่บักไก่เต้าใดนะครับ อยู่หมู่บ้านติดๆกันเนี่ย แต่ก่อนจะถึงบ้านสาวนะครับ มันจะมีตางสามแยกอยู่ครับ เมื่อมาถึงสามแยกนี้ครับ บักแก้วก็จะบอกคือบักคำเนี่ยไปก่อนเลย คิงไปก่อนเลย เดี๋ยวหาตัวไป เป็นจะอี้กู้คืนกู้คืน จนบักคำเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ยังหยัง เมื่อมาถึงสามแยกนี้ บักแก้วมันต้องบอกจะอี้กู้คืนเลย เจ้ามาครับ บักคำก็เลยไปที่ตางสามแยกนี้ แล้วก็ไปเซาะพอว่ามีอะไรอย่างน่าสงสัยก่อ ปรากฏว่าไปปะใส่กะโหลกหัวควายครับ เป็นกะโหลกหัวควายแห้งๆ แต่มีหอยเลียจนเลื่อมหมับหมับครับ บักคำกึดขึ้นในใจว่าเออ บะล่างบักแก้วมันมักของแปลก มันลักมาเลียหัวควายนี่ฮะกะ ก็ไม่ได้กึดอย่างนักนะครับ แต่ด้วยความที่อยากจะแกล้งเปื้อนนะครับ อยากจะแกล้งเซียวเดียวกันเนี่ยนะครับ บักคำก็เลยไปตำพริกแด่นะครับ แล้วก็เอามาทาไว้ที่หัวควายครับ ตกแรงมานะครับ ตึงกู้ก็ไปแอวสาวเหมือนอย่างเก่านะครับ เมื่อไปถึงตางสามแยก บักแก้วก็บอกให้บักคำไปก่อนเลย เหมือนเช่นทุกคืนนะครับ แต่คืนนี้บักคำบ่ได้เตียวไปก่อนเนอะ บักคำลักไปส่องพอบักแก้วนะครับ ว่ามันไปยังอย่างแท้ ปรากฏว่าภาพที่หันก็คือบักแก้วนั่งลงที่หัวควายหั่น แล้วก็เลียหัวควายครับ แต่ด้วยที่อันบักคำเนี่ย ต่ำพริกแด่แล้วก็ทาหัวควาย มันเลียไป มันก็เผ็ดครับ ตึงเพชรตึงโคดนะครับ ก็กลายร่างเป็นผีม้าบ้องนะครับ บักคำหันจะอันก็จะอยู่เนี่ยอย่างก็ล่นครับ ล่นหนีนะครับ อันผีม้าบ้องหันว่ามีคนมาลักซองแล้วมีคนหันมันก็ล่นไล่ตัวไป ดีที่บ้านสาวอยู่บักไก่จากสามแยกนะครับ บักคำก็ล่นขึ้นบ้านสาวไป ในขณะที่ป้อของสาวคนนั้นก็คืออยู่หน้าบ้านอยู่ หันว่าผีม้าบ้องหล่นตัวมานะครับ ก็ฟังนะครับ ปีนขั้นไดเอาตังบนไว้ตังลุ่มนะครับ เมื่อผีม้าบ้องมาถึง มันก็ขึ้นบ้านบ่ได้ มันก็หล่นแวดรอบบ้านนะครับ ตึงหล่นตึงเตียวนะครับ แล้วก็อู้ว่าบ้านใจคันใดบ่ใจ บ้านใจคันใดบ่ใจ บ้านใจคันใดบ่ใจล่นพ่องเตียวพ่องนะครับจนเดิกแล้วมันก็ยังหล่นเตียวอยู่หั่นนะครับแล้วก็อู้เหมือนเดิมบ้านใจคันใดบ่ใจนะครับบักคำก็จำเป็นที่จะต้องปิกบ้านเพราะว่ากลัวคนที่บ้านเป็นห่วงนะครับป้อของสาวก็เลยว่าเอออันก็จะไปเซาะไข่ไก่มาก่อนเนอะนะครับไปเซาะไข่ไก่ในบ้านได้มาเจ็ดแก่นเอาเฮือบักคำไปบอกบักคำว่าล่นปิกบ้านไปให้เอาไข่ไก่เนี่ย ขว้างไปตังหลังมันชอบของคาวมันก็จะไปเลียกินไข่ไก่นะครับบักคำก็หล่นลงบ้านไปนะครับเมื่อเสียงตีนของผีม้าบ้องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้จะถึงตัวของบักคำแล้วบักคำก็ขว้างไข่ไก่ไปตังหลังครับเมื่อขว้างไข่ไก่ไปตังหลังผีม้าบ้องมันก็ไปเลียกินไข่ไก่บักคำก็ล่นไปนะครับสักก้ามเสียงตีนม้าก็ล่นมาแล้วใกล้เข้ามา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 ก็ขว้างไข่ไก่ไปตังหลังผีม้าบ้องก็ไปเลียกินไข่อย่างเก่านะครับสองแก่นสามแก่นสี่แก่นห้าแก่นหกแก่น จนถึงแก่นสุดท้ายนะครับก็ขว้างไปตังหลังเหมือนเดิมนะครับผีม้าบ้องก็เลียกินไข่อย่างเก่าจนหมดนะครับก็ล่นตวยบักคำมานะครับจนใกล้จะถึงเสียงตีนก็ดังปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักมาใกล้จะถึงบักคำแล้วโอ้ดีกะถึงบ้านอย่างก่อนครับบักคำหล่นขึ้นบ้านไปแล้วก็ปิ้นขั้นใดเอาตังบนลงตังลุ่มผีม้าบ้องก็หล่นมาถึงบ้านแล้วก็ขึ้นบ้านมาได้ แวดบ้านล่น แวดบ้านนะครับเตียวพ่องล่นพ่องบ้านใจคันใดบ่ใจบ้านใจคันใดบ่ใจบ้านใจคันใดบ่ใจ อู้จะอีซูดคืนนะครับด้วยความเหนื่อยความอิดเนาะบักคำก็เลยเผลอหลับไป ตื่นเจ้ามาเจ้าบ้านก็มาล่ำมาลือกันแล้วนะครับว่าโอ้ยบักแก้วมันเป็นผีม้าบ้องแม่มันไปปะใส่ในที่นอนนะครับหัวมันตัวมันที่เป็นคนเนี่ยเข้าไปในซุดนะครับแต่ส่วนที่เป็นม้าเนี่ยอยู่นอกที่นอนอยู่นอกซุดเออก็เป็นที่ล่ำลือกันมานะครับและนี่ก็เป็นตำนานผีม้าบ้องเป็นจะได้กันพ่องครับเปิงอกเปิงใจกันก่อ อย่างใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเนอะแล้วปิกมาปะกันใหม่ในคลิปหน้าครับ